ครับไปที่จังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าหมดสติครับหลังจากเข้าไปดับไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวงจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับได้เกิดไฟป่าขึ้นในเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวงพื้นที่หมู่บ้านผาจ้อตำบลสันกลางอำเภอพานจังหวัดเชียงรายหลังพบจุดความร้อนเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าที่เกี่ยวข้องกว่า สามสิบ คนร่วมกันเข้าพื้นที่ดับไฟครับซึ่งขณะที่เท่าครอบคลุมไฟอยู่นั้นนายพงษ์ธเนศรัตนอุบลเกิดหมดสติเจ้าหน้าที่ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและประสานโรงพยาบาลพานนำไปรักษาตัวแล้วเบื้องต้นรู้สึกตัวแล้วแต่แพทย์ยังอยู่ระหว่างดูแลอาการภายในห้องฉุกเฉินครับ
ด้านนายพุทธิพงศ์สิริมาศค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการหมอกควันไฟป่าและ พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงรายได้มอบหมายให้นายอำเภอพานเข้าเยี่ยมดูอาการที่โรงพยาบาลพร้อมให้ขวัญกำลังใจกับนายพงษ์ธเนศและครอบครัวพร้อมขอบคุณฮีโร่สู้ไฟทุกคนและอยากให้ทุกคนรำลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่ทำอยู่ในขณะนี้อาจจะเหนื่อยมันอาจจะร้อนจนบางครั้งแทบจะหมดแรงแต่ก็ขอให้พวกเราคิดว่าทำเพื่อชาวเชียงรายให้มีสุขภาพดีการลดจุดความร้อนก็คือการเพิ่มอากาศให้ชาวเชียงรายหายใจนั่นเองค่ะ